เรื่องย่อมันเป็นเรื่องของนักศึกษาคณะมัณฑนศิลป์เพิ่งเรียนจบปริญญาตรี
พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนทั้ง3คนนะคะก็คือฟ้าน้ำแล้วก็พายุ น้ำเนี่ยจะแอบชอบพายุ
มึงเคยแอบชอบใครเปล่าวะ
เคย
แล้วมึงไม่บอกให้มันรู้ไปเลย
แล้วถ้าเป็นมึงอ่ะมึงจะกล้าบอกปะล่ะ ในขณะที่พายุแอบชอบฟ้า
นี่มึงชอบกูจริงๆเหรอ ไหนมึงลองจูบกูดิ
ทันทีที่ฟ้าตกลงเป็นแฟนพายุ ฟ้าบังเอิญก็ไปพบกับความลับที่ว่าน้ำซึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อนสนิทฟ้าเนี่ยแอบรักพายุอยู่
เมื่อคนที่เรารัก กลายเป็นคนรักของเพื่อนที่เรารักที่สุด
หลังจากนั้น ความสัมพันธ์ของเพื่อน3คนก็กลายเป็นรักสามเศร้า
ว่าคนที่เคยเคียงข้าง
ก่อนจะมาเป็นน้ำฟ้าพายุเนี่ยเราตีความว่าความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ มนุษย์ไม่สามารถควบคุมดินฟ้าอากาศได้ยังไงเนี่ยก็เหมือนว่าไม่สามารถควบคุมความรักได้อย่างนั้น น้ำชื่อของฟ้าชื่อของพายุก็เลยตามมา
ฟ้า มึงว่ายูเป็นคนไงวะ ที่มึงมาเฝ้ากูบ่อยๆเนี่ย คิดอะไรกับกูปะเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้กลับบ้านก็คือ ความสุขที่ได้ยินหรือได้รับรู้เรื่องราวความรักดีๆจากคน3คน ถ้าเกิดคนชอบดูหนังอย่างกุมภาพันธ์หรือเพื่อนสนิท คุณจะชอบรักสามเศร้า แต่คุณจะชอบรักสามเศร้า เพราะว่ามันไม่เหมือน2เรื่องนั้น เป็นหนังรักที่ไม่โรแมนติก แต่ซึ้งหนังเปิดด้วยความเศร้า แต่ happy ending
สวัสดีครับ ผมเป้อารักษ์อมรสุภสิริครับ เล่นเป็นพายุครับ พายุก็เป็นคนนิ่งๆฮะ เป็นนักดนตรีอยู่ตามผับ คือความจริงแล้วพายุแอบชอบฟ้าตั้งแต่เรียนแล้ว แต่ว่าเหมือนกับฟ้าก็มีแฟนอยู่ฮะ
ฟ้าถามอะไรหน่อยดิ ทำไมวันรับปริญญากูไม่เห็นแฟนมึงเลยวะ กูได้ข่าวว่าแม่อยู่ที่อังกฤษมีกิ๊กเป็นดาราเลยนะเว้ย
แต่ความจริงแล้วข้างใน
แล้วสุดท้ายแล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้พายุตัดสินใจว่าจะบอกฟ้านะว่ามันชอบ
ทำไมมึงคิดกับกูแบบนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแบบเนี้ยมึงจะทำให้กูมีความสุขได้ไง
นั้นกูก็ไม่รู้ แต่ที่กูรู้ กูคงไม่ทำให้มึงมีทุกข์เพิ่มขึ้นแน่ๆ ทุ่มเต็มที่กับเรื่องนี้เป็นหนังรักเรื่องแรกที่ผมได้เล่น เป็นหนังที่คิดว่าจะคืนฟอร์มของพี่ต้อมยุทธเลิศครับ
สวัสดีค่ะ ก้อยรัชวินวงศ์วิริยานะคะ ก็รับบทเป็นน้ำค่ะ character ของน้ำเนี่ยก็จะเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ แล้วก็ออกจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างห้าว
คนที่ค่อนข้างจะเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้ข้างใน เก็บไว้ลึกจนไม่มีใครรู้ว่าตัวเอง แอบชอบใครแอบรักใคร
มึงเคยแอบชอบใครเปล่าวะ
เคย
แล้วมึงไม่บอกให้มันรู้ไปเลย
แล้วถ้าเป็นมึงอ่ะมึงจะกล้าบอกปะล่ะ ตัวน้ำเองเนี่ยก็แอบชอบพายุอยู่ แล้วพอได้รู้ว่า เขาชอบฟ้าอะไรเงี้ย มันก็เลยเจ็บอะ <laughs> แล้วเราเองก็ไม่สามารถที่จะแสดงความรู้สึกของเราณตรงนั้นออกไปให้ทั้งสองคนนี้รับรู้ได้ อยากจะให้ทุกคนไปดู หนังเรื่องรักสามเศร้ากันเยอะๆนะคะ เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะโดนใจหลายคนยังไงก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
เมื่อเพื่อนคนนี้เปลี่ยนไปเป็นรักเธอ
พีคภัทรศยาเครือสุวรรณสิริค่ะ พีครับบทเป็นฟ้าค่ะ คือจะเป็นคนที่แบบเชื่อมั่นแล้วก็แบบยึดมั่นในความคิดของตัวเองอะค่ะ
พีคมี character ที่ เหมือนกับตัวละครที่เราวางไว้คือฟ้าเนี่ยมีความคิดมีอารมณ์ mood คล้ายกับฟ้ามากที่สุด โดยที่ไม่ต้องแสดง
ที่มึงมาเฝ้ากูบ่อยๆเนี่ย คิดอะไรกับกูปะเนี่ย
หากเธอนั้น ได้รู้อะไรบางอย่าง
ก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าน้ำมาชอบพายุก็เลยมีโอกาสได้คุยกันแล้วก็เลยได้เปิดใจกันเหมือนกับว่าคือจริงๆแล้วอ่ะฟ้าคือรู้สึกผิดมากที่แบบไปคบกับพายุทั้งๆที่น้ำชอบ
ถ้ากูรู้สักนิด ว่ามึงคิดอะไรกับยุกูจะไม่ทำแบบนั้นแน่ๆ
เมื่อเพื่อนคนนี้เปลี่ยนไปเป็นรักเธอ